น้องบ่ได้นอนเฝ้าเนาะจ้ะ
บ่แล้ว
ปลาลูกคอกปลาลูกคอกไง แต่ว่า ตื่นหวิงเด้อนี่แบบนี้เห็นบ่ตื่นหวิงแล้ว
ไก่มันไก่หลังเขียวแล้วลูกคอกหลังเขียวนี่ก็ถือว่า
ก็ถือว่าตื่นหวิงมันบ่
ปลากันบ่
บ่กินได้จ้ะพี่แป๊บปลาสวายบ่กินได้เนาะ ปลาสวายกินกันบ่
ฮะปลาหยัง
ปลาสวาย
อันนี้ปลาสวายพี่น้องครับ
ปลาปล่อยแล้วมันใหญ่มากเขาก็ตัวคนว่าปลาบึก
ปลาบึกขาย
ขาย
ปลาสวายเป็น
นี่บึกใหญ่
มองขายลูกปลาครับพี่น้องอันนี้อยู่อำเภอไหนหน่อยเนาะ
อำเภอ
อำเภอ
สะไคร้จ้ะ
อำเภอสะไคร้บ่
อำเภอสะไคร้
สะไคร้ห้วย สะผู้ใด
60 ปี
แม่นจ้ะ
โอ้แม่นรุ่นนี้เป็น
อันนี้ง่ายแล้ว
บึก
ปลาบึกตัวนี้
ของแท้
ของแท้
ของแท้จ้ะ
มันก็บ่ลืนกับปลาเสียสวายเลยเนาะ
ก็ปล่อย
แต่ว่าอันนี้สิใหญ่ด้วยจ้ะใหญ่ประมาณ 14 15
ซื้อแนวดีๆไปเขากินแหน่สมหลัก
เออแม่นอีหลีเนาะ ที่อันถ้าได้เบิ่งคลิปนี้เด้อตอนนี้กำลังสิซื้อปลาดีๆไปปล่อยไว้ให้รัก
แม่น
ที่ได้เบิ่งคลิปนี้
คือปีไก่เนี่ยเขาอาจสิเบื่อแล้วมันมีแต่ปลาดุก
ปลาดุก
เอาปลาดุกไปลงประมาณ 3,000 ตัว
ลงประมาณ 3,000 ตัว
ทีนี้เขาหาปลาดีๆไปเขาได้กินแน่นะ
หาปลาดีๆไปเขาได้กินแน่
ให้สมเขาลงหลัก
ให้สมลงรักให้สมฐานะขี่ขโมย
มันลำบากด้วยการลักแก๊กสิตื่นอันนั้น <laughs> ตื่นกันเองก็มีนะ
เป็นไหนคู่ยักษ์ เป็นไหนคู่ยักษ์
เอาพิจารณาหัวหน้าเสียวตัว
เอาตัวไหน
พุ่น
เดี๋ยวเอามาครับพี่น้องครับพามือนี่พามาเลาะไอ้ซื้อว่าจังไดก็ลานนี่มันซื้อร้านวางไดก็
ร้านมิตรสัมพันธ์จ้ะ
มีสัมพันธ์
กันป่า
มิตรสัมพันธ์ปลาปลา
สัมพันธ์แต่ปลามันวะ
สัมพันธ์ตะป่าจ้ะ
ไอ้คนไหนสัมพันธ์กันมาได้ โอ้ยเนาะ
เอา
อันนี้ปลา
อันนี้เป็นรุ่น2 บาท
ปลาดุกบิ๊กอุยครับพี่น้อง
มันคือร้อยอย่างอย่างนั้น โอ้เพิ่นเล่นน้ำ
เล่นน้ำ
รู้หรอกว่ามันตาย
มาตายจ้ะ
นี่มาที่นี่ อันนี้คือ
อันนี้เป็นบาท50
เอาพี่กายเขาปลาดุกเนี่ย
ไอ้ที่ถือนะจ้ะเป็นรัสเซีย
นี่
เนี่ยจ้ะ
เว้ยปลาดุกรัสเซียบ่มันทาเด้อมันตัวใหญ่
นั่นละมันสะแตกซุ่มขี่ขโมย
อันนี้คือปลาดุกบิ๊กอุยพี่น้องครับ โลละ
คักมันบ่
โลละเท่าไหร่
ตัวละบาท50จ้ะ
ตัวละ
อันนี้สิประมาณรุ่นที่เพิ่นอันย่างขายอัน30-40 บาท
เฮาหนาที่สิมีโปรโมชั่นเนาะล่ะเนาะโปรโมชั่นคือว่าไปให้เฮียปลาให้จัก7 มื้อแน่
ไปให้เฮีย มันวันละแพงไหมจ้ะ
มันวันละแพง
มันธรรมดาอยู่เลย
นี่แหละจ้ะธรรมดา
บ่
ถ้ารัสเซียมันตัวใหญ่กินมือ
เออ
รัสเซียนี่บ่มีเนาะ
ปลาหัวปลาดุกรัสเซียตัวทอคู่ยักษ์พุ่นแล้วครับ นี่แหละแนวนึงเป็นตาปล่อยแต่ว่ามันบ่เบิ่นคือปลาเข็งดอก โอ้พี่น้องครับผู้ใดอยากได้พันธุ์ปลามานี่เด้อครับอยู่อำเภอสาไคพี่น้อง ราคาเป็นกันเองนะครับ พุ่นมีถูกปลาเลย อันนี้ เอากุ้งกับมีตัวนี้แหม กุ้งกับมีตัวนี้แหมเพิ่นเลี้ยง มีว่าพันกุ้งตัวนี้แหม
นี่ตัว
เออจาระเม็ดนี่ <laughs> โอ้ปลาจาระเม็ดบนตาบนทาเด้อปลาจาระเม็ดนี่ สวบกับเออ สวบกับสวบกับสวบกับ แรดดำก็มีครับ โอ้ โอ้หลาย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  นี่แหละพี่น้องครับ ไป เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปอีกหน่อย หาพี่น้องมาบ่ถือหมวงถือบอล ไปทางพี่ไปอุดรละ ไปทางพี่ไปหนองคายพี่น้อง ป้าย ฟาร์ม ปลาน้ำสวย ฟาร์มปลาน้ำสวย เอา
นี่คือตัวงาม
ปลาที่นี่นับบ่ที่นี่
ฮะ
ปลาที่สินับบ่ เออนับเอาพี่น้องครับ ตอนนี้แม่ค้าเพิ่นสินับ
บ่าย 3
บ่าย 3หมดแล้วแต่ว่าสินับแล้ว
พี่แป๊บอันใส่ถุงเดียวได้บ่ เอา500 บาท 250 ตัว ถุงเดียวเนาะ
ไอ้ผู้นักมานับซอยเพิ่นนี่ล่ะ
2 บาท 50
อ่ะพี่น้องปฏิบัติสินับครับ
2 บาทคือกันซะ
เออ
เดี๋ยวอีก 100 ตัว
เดี๋ยวอีก 100 ตัว
มันบ่ได้จ้ะ ของมันมาก
มันยังปลาคอปลาคอมันคือว่ามันแพงตายมันแท้ปลาคอนี่ <laughs> เอาพี่น้องครับปลาลูกคอกเด้อครับเด้ออันนี้มันเกินปลาลูกคอกแล้วนี่มาไปนับซอยเพิ่นแม่คุณยักษ์ไปนับซอยเพิ่นได้ไป เออเอาปลาคออีก เออ
เอาพอ
ซื้อปลาแถมแม่ค้า
แถมไหมค่า
แถมแม่ค้าไปปล่อยปลา
ขอแค่โปรโมชั่นแค่ว่าไปปล่อยให้จักอาทิตย์หนึงเลยว่าโอ้ไปเอาเงี้ยให้ไหมล่ะ
โอ้ยเราสิหลง
<laughs> สิหลง
หลงเลยหลงให้หลายใครก็ได้หลงให้หน่อยที่
เออเอาพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สักนี้ละว่ากันคลิปหน้ากันแล้วกันอยู่ดีมีแห้สุขคนครับอย่าลืมครับฟาร์มปลาน้ำสวยนะพี่น้องเด้อผ่านมาทางนี้ครับ พนักงานขายมีแต่คนสวยๆ
เหมือนกันนะ บ่พอก็เอามาอีก
พอมาอีกตัว ซื้อไปหน่อยแท้ ซื้อไปคนลักไหม
ก็ให้เขาหายากๆ แน่
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เอาแม่มันแก่แล้วลงไป
เออ
เขากิน เขากินแน่
เออ กินไข่กินแน่ดีนะ เอา
โอ้ย
บายบายคุณยักษ์ ไปแล้ว
ขนาดเอากล้องวงจรปิดไว้